ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ มินิตาวัฒนกุลเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายด้วยการเล่นคอฟโลโยคะท่าศีรษะถึงเข่าค่ะ พร้อมกันแล้วก็ไปพบกับครูเอกกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาฝึกท่าศีรษะถึงเข่ากันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ เหยียดขานะครับ ออกไปด้านหน้า นะครับ ทั้งสองข้าง เท้านะครับ ให้อยู่เท่าระดับของช่วงของสะโพก หายใจเข้านะครับ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกครับ ค่อยๆโน้มตัวลงด้านหน้า นะครับ แค่รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหลังนะครับ สูดลมหายใจเข้าครับ ดึงลำตัวขึ้นมา อยู่ในแนวตรง
ท่าศีรษะถึงเข่านะคะ จะช่วยปรับอวัยวะในช่องท้อง บรรเทาอาการปวดขัดในขา ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการออกกำลังกายในตอนเย็นก็คือช่วงเวลา สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มค่ะ และก็ควรออกกำลังกายให้มีอาการเหนื่อยหอบ จะถือว่าหนักพอดีค่ะ และเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะหาเครื่องดื่มเกลือแร่มาดื่มค่ะ เพื่อทดแทนเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไประหว่างออกกำลังกายค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจกีฬาประเภทไหนก็สามารถจะส่งมาบอกพวกเราได้ตามรายละเอียดข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นคอฟโลโยคะท่าอะไรติดตามชมกันด้วยค่ะ และที่สำคัญมาออกกำลังกายคลายเครียดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์